สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะพามาดู บ่อเลี้ยงหอย หอยจุ๊บ หอยขม นั่นเองค่ะ มาดูกันเลยว่า มันจะเป็นยังไง แล้วตอนนี้มันก็กำลังออกลูก นี่ค่ะ มันก็คือหอยจุ๊บ หอยขม กันนั่นเอง แล้วนี่ เห็นไหมคะ ซูมใกล้ๆ มันออกลูกมาเป็นตัวเต็มเลยค่ะ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ในกิโลละ 50 บาท คือแพงมาก แล้วก็ได้น้อย นี่ค่ะ ถือว่าได้น้อยนะคะเนี่ย ทีแรกว่าจะเอามาทำแกงเผ็ดกินนะคะ คือพอเห็นคือมันได้น้อยเกินค่ะ ก็ดูแล้วคือมันไม่พอกิน ก็เลยเกิดไอเดียความคิดว่า งั้นเราเอามันมาเลี้ยงเพื่อให้มันออกลูกเยอะๆ แล้วพอได้เยอะแล้วเราค่อยเอามาทำกับข้าวกิน แล้วก็นี่ค่ะ ซื้อมาเมื่อวานนะคะ แล้วผ่านมาแค่วันเดียววันเนี้ย มันออกลูกมาหลายตัวเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ออกลูกเต็มเลย ออกลูกเต็มเลยนะคะ ตัวก็ถือว่าตัวใหญ่พอสมควรนะคะ ไซส์โอเคเลยค่ะ แต่เรายังไม่กิน เราจะเอามาปล่อยให้มันออกลูกมาหลายๆตัวก่อน แล้วพอมันเยอะ แล้วเราค่อยเอาตัวแม่มันมากินนะคะ เราจะเอามาเลี้ยงโดยการปล่อยลงบ่อ นี่ค่ะ นี่ก็คือบ่อที่เราจะเอาไว้เลี้ยงหอยนะคะ คือบ่อนี้เป็นบ่อเก่าที่เราเคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อนนะคะ แต่คือเราได้ทำการแบบเลี้ยงจนโตแล้วก็กินไปหมดแล้วนะคะปลาดุก มันก็เลยเป็นบ่อเปล่าว่าง ก็ไม่รู้จะทำอะไร เลยเกิดไอเดีย งั้นเลี้ยงหอยจุ๊บเลยดีกว่า ก็ได้ไปหาผักกระเฉดน้ำมาใส่ไว้รอแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ลองใส่หอกโอ้โห
ออกลูกดกๆออกลูกเยอะๆมันๆเด้อ เราต้องเทน้ำในกระมังลงไปด้วยไหม
อ๋อเออล้างลงไปเลยก็ได้มันมีลูกหอยอยู่อะ
ทำไมเจ้าถึงลอย
ปล่อยเลย ไม่ช่างมันถ้ามันไอ้นี่มันก็อยู่ในนั้นแหละ
พอรู้ละ เอาไม้ไผ่เนี่ยลงไป โอ้นี่ขนาดแค่ฝั่งเดียว ขนาดนี้ ทีแรกจะเออโอ้โหทำ ทั้งหมด โอ้โห